กลับมาอยู่กับรายการ True Insider ค่ะอ่า
ครับ
ถ้าพูดถึงดาราคู่ซี้ต่างช่องเนี่ย ก็มีให้เห็นอยู่หลายคู่เลยนะคะพี่พุธ
เยอะฮะเยอะฮะ จริง ๆแล้วความเป็นช่องนี่มันไม่อาจจะกั้นมิตรภาพได้
อืม อืมใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งดาราหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับก็ใช้ผู้จัดการคนเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะฮะที่อาจจะมีโอกาสได้เจอกันบ่อย
อ๋อ อืม
ๆ นะครับจนเกิดความสนิทสนมกันขึ้น
ค่ะ
นะครับวันนี้รายการ True Insider ถือโอกาสรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับว่าดาราคู่ไหนบ้างที่เขาซี้กันและอยู่ต่างช่องกันเชิญขยายพร้อมๆกันครับ
แม้ว่าจะห้ำหั่นกันในเชิงธุรกิจ ถูกมองว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องคู่แข่ง แต่ว่าดารานักแสดงต่างช่องหลายคนก็เป็นเพื่อนซี้ซี้ปึ้กกันค่ะ จะมีใครบ้าง True Insider รวบรวมมาให้ชมกันแล้วค่ะ คู่นี้พระเอกซุปตาช่องสามณเดชน์คูกิมิยะ ก็กอดคอพระเอกช่องเจ็ดพากันช่วยเหลือเรื่องเรียนจนได้รับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตจนได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับค่ะ
ก็เราเรียนด้วยกันนะนิเทศศาสตร์
ก็ครับผมนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์เรียนเหมือนกันครับ
ครับผมใช่ ลำบากไหมลำบากมากครับเพราะว่าเราทำงานทั้งคู่นะครับแล้วก็จริงๆก็ด้วยความที่ว่าเออคนละช่องด้วยเวลาก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่ว่าเราก็จะพยายามหาเวลามาให้ตรงกันยิ่งเป็นงานกลุ่มงานอะไรเงี้ยใช่ก็จะช่วยกัน
ใช่ครับ ก็ ช่วยๆกันอย่างเช่นเวลาที่เอ่อผมไม่มาเรียนณเดชน์ก็จะมาช่วยเลคเชอร์ให้อะไรเงี้ยเวลาเวลาณเดชน์ไม่มาผมก็ช่วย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 กันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่านรู้เรื่องไหมครับ
ก็บางทีก็อ่านลายมือไม่ค่อยออก
ก็คงคงคงดูดูกันไว้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเออเป็นเป็นเพื่อนกันด้วยแล้วก็ในเมื่อมีโอกาสเรียนด้วยกันช่วยกันเรียนเงี้ยเราก็เออน่าน่าน่าจะลงเรียนต่อด้วยกัน
<laughs> ครับ ครับ
ใช่ก็อาจจะเป็นปริญญาโทอ่านิเทศเนี่ยในปริญญาโทเนี่ยจะไม่ใช่ภาพยนตร์ครับจะเป็นเรื่องของการจัดการและบริหารนิเทศศาสตร์ครับผมสื่อสารมวลชน
ครับ ก็จะรวมๆกันอยู่ในนิเทศหมดเลย
คงคงต่อกันเลยนะครับผม
ครับผมก็ก็น่าจะต่อเลยครับ
ใช่ครับที่นี่ครับ
ที่นี่ที่เดิมครับ
ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นต่างช่องคู่ใหม่ที่มาแบบแหวกแนวสำหรับพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิกับพระเอกรุ่นพี่ร่วมสังกัดเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มีภาพคู่หวานๆอัปเดตลงในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆครั้งจนแฟนคลับหลายคนขอจิ้นพี่น้องคู่นี้ถึงแม้ว่าตัวจริงทั้งเคนเวียร์จะมีข่าวกับสาวๆอยู่แล้วก็ตามค่ะโดยเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเวียร์ ศุกลวัฒน์น้องชายสุดหล่ออย่างเคนภูมิภูมิก็ไม่ลืมที่จะโพสต์อวยพรวันเกิดพี่ชายสุด love พร้อมกับกอดคอกันสนิทสนมกลมเกลียวแถมหนุ่มเคนยังทำปากเหมือนจุ๊บหนุ่มเวียร์ด้วยพร้อมข้อความว่า Happy Birthday พี่ชายสุดที่รักมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะรักสุดไอเดอร์เฮ้ยก็ทำเอาแฟนคลับฟินและจิ้นไปตามๆกัน ค่ะ ส่วนคู่นี้เอมมี่มรกตกับชมพู่อารยา เมื่อก่อนเคยทำงานช่องเดียวกัน แต่พอสาวชมพู่จะย้ายช่องมาทำงานที่ช่องคู่แข่ง ทุกวันนี้มิตรภาพของทั้งคู่ยังคงเหนียวแน่นดีค่ะ ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้ใกล้งานแต่งงานของสาวชมพู่แล้ว เอมมี่ก็ถึงกับน้ำตาคลอ ยินดีกับเพื่อนสาว
ก็มีแล้วก็มีคุยกันตามภาษาผู้หญิงผู้หญิงอยู่แล้วอะค่ะว่าอะไรยังไง
เขาพร้อมไหมคะที่เท่าที่เขาปรึกษาเรา
อ่าว่ามาอะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาพร้อมแล้วนะ นี่ว่าเขาดู happy ดีค่ะ
เป็นงานใหญ่เลยหรือเปล่าอยากอวยพรอะไรล่วงหน้าเลยไหมคะพี่เอมมี่ค่ะ
เขินแทน รักนะทั้งคู่เลยก็ อ๋อเวลาพูดรุ่นเพื่อนเลยน้ำตาจะไหล ก็ ก็มีชอบมี จุดที่มีชอบชมที่สุดคือเวลาเขามีความสุขที่สุด แล้วเราจะแล้วหน้าตาเขาไปหมดเลยอะถ้าถ้าทุกคนตามอินสตาแกรมมี่ก็จะเห็นว่า เวลาเขามีความสุขแล้วแบบโลกมันดูแบบสดใสมากอะตั้งแต่มีรู้จักชมมาเกือบสิบปีเนี่ยมีว่าตอนนี้ชมคือเบิกบานสุดแล้วอะคือเป็นช่วงวัยที่เขาสวยที่สุดแล้วก็ happy ที่สุดแล้วมีก็ยินดีกับเขาค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพไร้พรมแดนจริงๆค่ะ เรื่องคู่แข่งระหว่างช่องนั้นตัดไปได้เลยค่ะ
หลายคู่นะครับที่มีมิตรภาพกันข้ามค่ายนะฮะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงการเป็นคนรักนะครับ
ค่ะ
เช่น พี่เต๋าพี่นัทอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะพี่เต๋านี่อาจจะมาจากค่ายลาดพร้าวพี่นัทนี่เขาอาจจะมาจากค่ายอโศกนะครับตกล่องปล่องชิ้นกันไป
ค่ะ อืม ฝั่งอโศก ค่ะจำได้ตัวเชียร์มากเลยคู่เนี้ยชอบเออน่ารักอะสมัยนั้นนะเอ
นะครับ เชียร์ไหม เป็นคู่จิ้น คู่จิ้นนะฮะ
อ